Samsung S21 Ultra อาการเปิดไม่ติดชาร์จแบตไม่เข้าอาการเสียประจำรุ่นสำหรับรุ่นนี้อาการเสียก็เกิดจากชิป CPU ตัวบอร์ดความร้อนสะสมเนื่องจากการใช้งาน ตัวเครื่องที่มีอายุเกิน 3 ปีไปแล้วมักจะเกิดอาการเสียแบบนี้ตามมาดูวิธีการซ่อมกันครับ สำหรับรุ่นนี้ CPU 2 ชั้นนะครับเราจะนำชั้นแรมออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นเก็บตะกั่วเก็บกาวที่บนชั้น CPU ก่อน เมื่อเราเก็บตะกั่วเก็บกาวบนชั้น CPU เสร็จเรียบร้อยทำความสะอาด เราก็จะนำชั้น CPU ออกมาจากตัวเมนบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นทำการเก็บตะกั่วเก็บกาวที่ตัวเมนบอร์ดให้เรียบร้อย เมื่อเราเก็บกาวเก็บตะกั่วที่ตัวเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการเก็บตะกั่วเก็บกาวที่ IC RAM หลังจากเก็บตะกั่วเก็บกาวที่ IC RAM เสร็จเราก็จะเก็บตะกั่วเก็บกาวที่ CPU เหมือนเดิม ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเก็บตะกั่วให้เรียบร้อยหลังจากนั้นนำชิปแรมมาทำการ rebond ขาตะกั่วให้ใหม่ โดยใช้ตะกั่วเหลวและนำความร้อนจาก hot air เพื่อสร้างชั้นขาตะกั่วขึ้นมา พอทำชั้นขาตะกั่วแรมเสร็จเราก็จะมาทำขาตะกั่วที่ CPU ต่อเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนเดิมครับนำตะกั่วเหลวแล้วก็ใช้ความร้อนจาก hot air เพื่อสร้างชั้นขาตะกั่วหลังจากนั้นนำ CPU ไปวางไว้ที่ตัวเมนบอร์ดโดยใช้ hot air นำความร้อนเพื่อให้ขายึดเกาะกับตัวเมนบอร์ดนำชั้นแรมมาวางบนชั้น CPU อีกรอบหนึ่ง ใช้ความร้อนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นทำการใส่ซิลิโคนแปะแผ่นกันความร้อนให้เหมือนเดิมทำการประกอบตัวเครื่องเข้ากับตัวบอดี้ให้เรียบร้อย อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เราใส่ให้ครบน็อตเราขันให้ครบทุกจุดนะครับ หลังจากเราทำการประกอบตัวเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาทำการเปิด test ตัวเครื่องดูนะครับสำหรับเครื่องนี้หลังจากเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องก็จะกลับมาเปิดติดใช้งานได้ ข้อดีของการซ่อมแบบนี้ข้อมูลในเครื่องไม่หายนะครับ